สวัสดีค่ะร้านรถไถพรวนดินสามชุกสุพรรณบุรีนะคะคันนี้นะคะรีวิว หลังจากที่เราเช็คแล้วนะคะ ISEKI ดีเซลถอดหางพรวนได้เป็นไดสตาร์ทนะคะดีเซลนะคะพรวนได้สาดได้นะคะหรือว่าท่านใดจะเอาไปถอดหางพรวนแล้วก็ไปใส่อุปกรณ์เสริมได้นะคะใส่ได้ทั้งหน้าได้ทั้งหลังนะคะ พรวนนะคะแล้วก็ถ้าจะสาดก็คงจะต้องเดินถอยหลังเอานะคะเหมาะกับนานๆทีสาดเนาะนะคะ ISEKI ก็ตระกูลยันม่านะคะใช้อะไหล่ตัวเดียวกันกับยันม่านะคะพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะมาถึงร้านปุ๊บก็ จัดการรีวิวให้เลยนะคะ นี่นะคะก็สภาพสวยเดิมนะคะจะมี บางส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะตำหนิเพราะว่าเป็นรถมือสองจากญี่ปุ่นนะคะมีผิวล้อแตกลายงานหน่อยนึงนะคะสตาร์ทได้2ระบบนะคะกุญแจนะคะสตาร์ทกุญแจแล้วก็ ควงนะคะเขาก็มีไดสตาร์ทตรงนี้นะคะเราก็ปรับแคบปรับกว้างได้ความกว้างโรตารี่ก็ อยู่ประมาณ70เซนติเมตรนะคะมาตรฐานจะอยู่ประมาณนี้นะคะ เกียร์ก็6เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยหลังนะคะเป็น high เป็น low นะคะ โอเคนี่นะคะ เรียบร้อยเรียบร้อยนะคะพร้อมใช้งานขอบคุณมากค่ะ